สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ห้ากันยายนหกสิบแปดครับผม เอาคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมาพบกับ ชุดรวมเซียนชุดที่หนึ่งก่อนนะครับผมเพราะว่า อ่าหลายเซียนเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับผมอีกบางส่วนเพิ่นท่านได้มาครับพี่น้องเนาะก็เลยต้อง จัดชุด เป็นรวมเซียนชุดที่หนึ่งหรือว่าชุดที่สองสิเด้อครับผมเพราะว่า จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งพิจารณาแต่ละชุดไปครับพี่น้องเนาะครับถ้าจะทา ร่วมทีเดียวก็อาจจะสายเสียเวลาครับผมก็เลยจะลงแต่เสาให้เป็นชุดรวมเซียนชุดแรกก่อนครับพี่น้องเนาะครับก็มีหลายเซียนหลายสำนักเด้อครับผมที่เพิ่นให้แนวทางเข้าครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เบิ่งได้วิเคราะห์ไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งได้ครับผมครับ นำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผมครับกับแนวทางตัวเลขที่เพิ่นให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เทียบเบิ้งชนเบิ้งเด้อครับพี่น้องเนาะเบิ้งตัวเด่นตัวชนเอาครับผมครับชอบอาจารย์ไหนกะ จัดตามเพิ่นได้อครับผมเป็น เอฟ ซี ของแต่ละ พี่น้อง เอฟ ซี อยู่แล้วครับผมแต่ละเซียนของเพิ่น ครับเอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม รวมเซียนชุดที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะครับรวมเซียนชุดที่หนึ่งครับ ที่แยกให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า อ่าบางส่วน เพิ่นท่านได้มาครับพี่น้องเนาะครับรออีกช่วงบ่ายครับ
อืม
แนวทางตำลาวครับคลิปนี้ครับผมเริ่มต้นที่อาจารย์สุเมธครับ วหันเข้าหนึ่งศูนย์ วิ่งหรือว่าเด่นเข้าที่หนึ่งครับ งวดนี้อาจารย์สุเมธ ให้เด่นบนล่างสามครับผม สองตัว บนล่างสามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามสองและสามศูนย์ครับผม ครับพี่น้อง เด่นที่สามหนึ่งและสามห้า อาจารย์สุเมธ
มานำกันอีกแล้ว
ครับ
ก็ให้เข้าอีกเนาะ
เนี่ย
ค่ะ
เซียนกระทุ่มแบนครับผม
ค่ะ
เด่นบนล่างเก้า สองเจ็ดครับเก้าสองเจ็ด สามตัวบนแปดห้าสอง เก้าสองเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ด สองตัวบนล่าง แปดเจ็ด แปดหนึ่ง เก้าเจ็ด สองเจ็ด สองหนึ่ง ห้าสองและกระเบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับ
อาจารย์กระทุ่มแบนบ่มานำหมู่เด้
บ่มีสามครับ
ค่ะ ไม่มากับเพื่อน
อาจารย์คนโคราชว่าหันเข้าหนึ่งครับ
ค่ะ
งวดนี้สองเจ็ดศูนย์เด่นไปที่เจ็ดครับผม นี่ก็ประมาณนมูได้ครับผม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่
มาอยู่ <laughs> มาอยู่
อ๋อมี มีอยู่ ยังหลงมาตัวหนึ่งครับผมเจ็ดสาม
แต่ว่า ส่วนอาจารย์กระทุ่มแบนสองกับเจ็ดที่เท่า
แม่น
อืม
เป็นเจ็ดเจ็ดซะเนาะครับ
แต่ว่า โอ้ยบ่แน่ได้โดนแล้วเนาะ
ครับ อาจารย์จิตวีรศักดิ์ครับผมมานำมูวอครับ หน่วยบนหนึ่งกับสองเน้นสองว่าหันเพิ่นเข่าลางนะครับผมลักลอยนำสองตัวบน สี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่สองห้าสองแปดสอง เน้นสี่สองแปดสองครับ สามตัวบนเก้าสี่สอง เก้าแปดสอง เจ็ดสี่สองเจ็ดแปดสอง เน้นเก้าสี่สองและเก้าแปดสอง หน่วยล่างเจ็ดกับเก้าครับผมเน้นไปที่เก้า สองตัวล่าง เน้นตรงครับผม สามเก้าห้าเก้าตัวเน้นเลยครับพี่น้องสามเก้าห้าเก้าหกเก้าห้าเจ็ด เอาเอาสี่ตัวไปพิจารณา ห้าเก้าแปดสองครับ พ่อจอยครับพี่น้องเนาะครับพ่อจอยนี่ต้องเบิ้งเลขดับเพิ่น งวดนี้เด่นศูนย์หนึ่งสี่ครับผมเน้นศูนย์กับสี่ สองตัวครับผมพ่อจอยครับว่าไม่สามเลยครับผม ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดและก็เบิ้ลสี่สี่
เท่าว่างานนี่เอ่อทีมงานหนึ่งมันบ่
แมน
มาก็พอจอยเขาเลย
อืมศูนย์หนึ่ง
งวดนี้ทีมงานนี่เพิ่นได้สามแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็สิได้สามสี่
สามแปด
สามแปด ถามมานะ
ครับ ถ้าถ้าพอจอยตัวเด่นมากับมันเลขชนมาเนาะ
อืม
เพราะว่างวดนี้เพิ่นดับสี่แปดแปดสี่ ครับ
เว้าถึงตามงวดว่างหันเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ทีมงาน สูตรที่เดินดีที่สุดค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยข้ามโขงต้องขอบคุณ ที เอฟ ซี เพิ่นได้เพราะว่า
ครับ
เพิ่นปล่อยมายาวมากเลยสูตรนี่
แม่น
สูตรวิ่งตัวเดียว เอฟ ซี ที่สิได้ก็คือรูดอย่างเดียว เนาะ
แม่น
วันนี้ก็เลยมาบีบลงอีกมาสังเกตจังพอจอยงวดว่าหันนี่ ทีมงานเพิ่นให้วิ่งดึงกันบ่เอามาใส่พอจอยก็คือ
ครับ ศูนย์กับสอง
นี่ก็สิได้ ซ้ำนี่เห็นบ่เฒ่า
แม่น
ค่ะ บัดนี้น้ำเชี่ยกับกล่องน้ำเชี่ยก็ได้ลองเบิ่งนี่ได้แค่นี้ค่ะ
ครับ สามสี่กับสามแปดได้ครับผม อาจารย์ม่วงหวานกับผมมาหันกันหนึ่งครับ
ค่ะ
งวดนี้ห้าครับพี่น้องเนาะ
โอ้เพิ่นบ่ไปนำหมู่
แปลกที่ได้งวดนี้
อืม
สองห้าศูนย์ห้าและหกห้าครับผม
ค่ะ อาจารย์บ่ไปนำหมู่
นี่แหละครับ
ฮึเพิ่นย้านเพราะว่ามันยาวเลยเด้
มันยาวแล้วเลยครับผม
อืม
งวดนี้
สู้ก่อนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้มันหลุดไปก่อนเนาะเถาะ
แม่น
สู้ก่อนค่ะ
เอา
มื้อนี้คือสาม
ครับมื้อนี้คือสามนะครับผมหลุด
ค่ะ
ครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
รวมเซียนครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวชุดที่หนึ่งครับ ถือว่าเป็น ที่เด็ด ในเซียนที่ว่าเพิ่นมีเลขเด่นแม่นๆเด้อครับผมครับบ่ว่าจะเป็นอาจารย์ม่วงหวานอาจารย์คนโคราชครับผมพ่อจ่อยครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะครับพ่อจ่อยนี่อย่า อย่าลืมหรือว่าสังเกตเบิ่งให้ดีเด้อครับผมเลขดับบนล่างของเพิ่นจะเป็นเลขเกิดเลขเด่นครับผมหนึ่งตัวครับพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มานำกันครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งใน งวดนี้นำครับผมสำหรับเด็ก ของพ่อจ่อยที่ว่าน้ำเชียเฮ็ดให้เบิ่งล่ะครับผมครับบ่แน่เด้อครับพี่น้องเนาะก็ลอง วิเคราะห์ไปนำกันครับผมบ่หลายคู่ครับ เอา รวมเซียนชุดที่สองหรือว่าเลขมาด่วนๆครับก็จะ ตามมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะจังค่อยมาเบิ่งไปนำกันครับจังใดก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมครับ งวดนี้ก็ขอให้ ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ ท้ายคลิปนี้ครับก็ขอแจ้งข่าวด้วยครับผมสำหรับ ความสวยความงามครับพี่น้องเนาะที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ สั่งมากก็มีครับผมหรือว่าบางท่านเพิ่นก็ สั่งจองไว้ เพราะว่าตอนนี้สบู่เซรั่มก็ กำลังจะมาแล้วล่ะครับผมครับอาจจะเป็น วันจันทร์นี่แหละครับพี่น้องเนาะวันจันทร์วันอังคารนี่ครับผมครับ จะได้ส่งให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ หลายท่านที่ อยากได้นะครับผมอยากเอาไปทดลองใส่เบิ้งครับผมกับติดต่อ เพิ่มหมายเลขเพิ่มเพื่อนเบอร์นี้ได้เด้อครับผมศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับพี่น้องเนาะครับผม เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยลงเงินไปนำกันเด้อครับผมกับแนวทางตำลาวที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับห้ากันยายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ